แย่แล้ว จี้ผิงเจ็บหนักจนหมดสติไปแล้ว พลังมังกรของเราก็ใช้ไปหมดจนแทบจะไม่เหลืออีกแล้ว แม้แต่จะลุกขึ้นยังทำไม่ได้เลย พี่อันเหยาก็ถูกคาถาพันธนาการมังกรตรึงร่างเอาไว้ เราควรทำอย่างไรกันดีนะ
อันเหยา จงฟังคำสั่ง ข้าจี้ผิงซะ
เอ๊ะ ข้าพี่ผิง ไม่มีทาง
นางสตรีชั้นต่ำหน้าโง่ รีบไปซะ
เอ๊ะ ข้ายากจนต่ำต้อยและอ่อนแอ แต่ข้า ไม่ใช่หุ่นเชิดที่ท่านจะมาบังคับให้ทำอะไรก็ได้นะ เอ๊ะ อ๊ะ
น้อยแน่
ข้ามีจิตวิญญาณมีศักดิ์ศรี มีสิ่งที่เชื่อมั่น และมีหัวใจ ข้าจะไม่ยอมทำตามคำสั่งของท่านเด็ดขาด เอ๊ะ เอ๊ะ
เจ้าบ้าไปแล้วหรือ อันเหยากล้าขัดขืนคำสั่งของข้างั้นหรือ เช่นนั้น ก็จงลิ้มรสคาถาพันธนาการมังกรขั้นสูงสุดหน่อยแล้วกัน นี่เนี่ย อะ ขุนพลมังกรคลุ้มคลั่งแล้ว ช่วยด้วย อ้า อาเหยา
หากพี่อันเหยายังคงต่อต้านคาถาพันธนาการมังกรเช่นนี้ต่อไป นางจะหมดแรงและขาดใจตายได้ รวมพลัง ฟิว พลังมังกรเฮือกสุดท้ายของเราได้ใช้ไปหมดแล้ว ควรทำอย่างไรดี รีบคิดหาวิธีสิหลงเหมียน ต้องช่วยพวกเขาให้ได้ ใครก็ได้ ใครก็ได้มาช่วยพวกเขาที พี่ผิง
อาเหยา อย่าทำอะไรโง่ๆนะ ข้าบาดเจ็บสาหัสคงไม่รอดแล้วล่ะ ฆ่าข้าเถิด
ไม่นะ ไม่นะพี่ผิง
บัด บัดซบ อันเหยา ข้าฝึกคาถาพันธนาการมังกรขั้นสูงสุดได้ตั้งนานแล้ว เจ้าไม่มีทางหนีพ้นไปได้หรอก ยิ่งเจ้าขัดขืนมากเท่าไร คาถาพันธนาการมังกรจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการควบคุมโดยสมบูรณ์ของคู่พันธมังกรยังไงล่ะ อันเหยาลงมือเถอะ เมื่อครู่ทหารของที่นี่ถูกเจ้าฆ่าจนหมด รีบฆ่าจี้ผิงก่อนที่แม่ทัพกุ้ยจะมาถึงเถิด แบบนั้นจะได้ไม่มีใครรู้ว่าสามีของเจ้าคือหัวหน้ากลุ่มกบฏ ข้าเองก็จะช่วยเจ้าปิดบังเป็นความลับเจ้าจะปลอดภัยอย่างแน่นอน ลงมือเถอะอันเหยา ข้าน่ะยินดี ตายด้วยน้ำมือของเจ้า
ข้าเข้าใจแล้วล่ะ ข้าจะเชื่อฟังท่านนะ พี่ผิง ท่านเคยบอกกับข้าไว้ว่า หากมีดวงตาคู่หนึ่งที่เปี่ยมด้วยความรัก ร้องไห้เพื่อเรา มันก็คุ้มค่าที่จะทุ่มเทให้ เจ้าของดวงตาคู่นั้น แม้ต้องแลกด้วยชีวิต
ใช่แล้วอาเหยา ลงมือเถอะ
<laughs> พี่ผิง ท่านพูดถูก มันคุ้มค่ามากจริงๆ <laughs>
เออ เออ
พี่ผิง พี่ผิงสัญญากับข้านะ ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความสุข
เออ เออ อาเหยา เออ ไม่นะอาเหยา
พี่อันเหยา ท่านกำลังใช้พลังมังกรรักษาอาการบาดเจ็บให้พวกเราหรือยังไง ท่านจะตายได้นะ
น้อย เออ ทำไมเจ้าถึง อาเหยา อาเหยา ฮึ อาเหยาไม่ ไม่ อย่าทำกับข้าแบบนี้สิ อ๋อ ไม่นะอาเหยา
พี่อันเหยา
อาเหยา ฮึ ฮึ
พี่อันเหยา
รอข้าก่อนนะอาเหยา พี่ผิงจะไปอยู่กับเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ
หยุดนะจี้ผิง ฮะ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ไปได้ เอ๊ะ พวกเขาเพิ่งจะแต่งงานกันบ่ายวันนี้เอง ผ่านไปยังไม่ทันจะครึ่งวัน ความตายก็มาพรากพวกเขาจากกันแล้ว เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ไปได้ ข้าควรทำอย่างไรดี <laughs> ใช่แล้วล่ะ จะให้จี้ผิงตายไม่ได้เด็ดขาด อย่างน้อย เราต้องช่วยทำให้ความปรารถนาของพี่อันเหยาเป็นจริง เราจะต้อง มีคนมา ซ่อนตัวก่อนแล้วกัน
ฮึ โจรกบฏพวกนี้สร้างความวุ่นวายได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ ข้าดูถูกพวกเขาเกินไปแล้วจริงๆ เรียนท่านแม่ทัพ เป็นอย่างที่ท่านคาดการเอาไว้ กบฏกลุ่มนี้น่ะถูกแผนของท่านล่อลวงให้ลงมือก่อนกำหนด พวกเขาวางแผนจะยึดคลังแสงโดยที่นี่ได้เสริมกำลังมาตั้งรับไว้ก่อนแล้ว กองกำลังลับของท่านที่อยู่ในเมืองอิงชุนได้ดำเนินตามแผนโดยต้อนให้กลุ่มกบฏมาติดกับดักที่นี่และล้อมเข้าสังหารทั้งหมด
ว่าไงนะ ทั้งหมดนี่เป็นแผนที่กุ้ยเทียนเจาวางเอาไว้อย่างนั้นเหรอ การเคลื่อนไหวทุกอย่างของกองทัพสันติภาพ อยู่ในการควบคุมของเขาทั้งหมดเลยเหรอนี่
ทว่าจากที่ข้าได้ตรวจดูคร่าวๆเมื่อครู่นี้พบว่าทหารของเราถูกสังหารจนเรียบแล้วครับ แต่กลับไม่พบแม้เงาของกลุ่มกบฏเลย มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง <laughs> ไม่ต้องสืบแล้ว แค่ดูก็รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นผลงานชิ้นเอกของอันเหยา ต้วนเฉิงลู่ เจ้าคนไร้ประโยชน์ อุตส่าห์ให้เขาล่วงหน้ามาก่อนแท้ๆ แค่มังกรของตัวเองยังควบคุมไม่ได้ หนำซ้ำยังเอาตัวไม่รอดอีก ช่างโง่เขลายิ่งนัก <laughs> นี่คือต้วนเฉิงลู่เหรอ ท่านแม่ทัพ หมายความว่าอันเหยาเองก็เป็นกบฏด้วยหรือ
ต้นเฉิงลู่ตายแล้วเหรอ เช่นนั้น อันเหยา เขารู้หมดทุกอย่างที่พี่อันเหยาตายก็เป็นสิ่งที่เขาคาดการเอาไว้แล้ว กุ้ยเทียนเจ้า ข้าจะให้เจ้าต้องชดใช้
ฮึ ที่แท้ยังมีมังกรหลบอยู่ตรงนี้อีกตัว ฮึบ เจ้าหนูโสโครกขี้ขลาด
อะ ฮะ อะ จี๊ดจี๊ดจี๊ด
ฮึ
เฮ้ย อันตรายเกือบถูกจับได้แล้วล่ะ นึกไม่ถึงเลยว่ากุ้ยเทียนเจาจะใช้แผนสกปรกเช่นนี้ อืม ส่วนเรากลับทำได้เพียงหนี บ้าที่สุด
ในเมื่อหนีไปหมดแล้ว เช่นนั้นเรามาจัดการเรื่องภายในกันเถอะ ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าครั้งสุดท้าย ไปสังหารกบฏที่หลบหนีให้สิ้นซาก แล้วข้าจะไม่เอาความเรื่องที่พวกเจ้าแอบเป็นนกต่อให้โจรกบฏพวกนั้น
อะ อะไรกัน ท่านรู้อยู่แต่แรกแล้ว
ว่าไงนะ พวกเจ้าก็เป็นกบฏด้วยเหรอ พอสักที เจ้าพวกคู่พันธะมังกรงี่เง่า เลิกพล่ามกันได้แล้ว ข้าจงใจกลับเมืองช้าก็เพื่อให้คนทรยศเหล่านี้หลุดเผยตัวตนออกมา ตอนนี้ตัดสินใจเอาเถอะ
แม้แต่คนอ่อนโยนอย่างอานเหยายังต่อสู้สุดชีวิต แล้วพวกเราจะเห็นแก่ตัวเอาตัวรอดไปได้อย่างไร ฆ่ามัน
เอ๊ะ พวกเจ้าบ้าไปแล้วหรือยังไง หยุดนะ กลับมาเดี๋ยวนี้
เอ๊ะ
ท่านแม่ทัพ พวกเราได้ตรึงร่างของพวกนางไว้แล้วขอรับ
เอ๊ะ ค่ะ พวกเรา จะไม่ยอมจำนนเด็ดขาด อ้า
ตอนกลางคืนเมืองอิงชุน กองกำลังย่อยที่สามเฝ้าท่าเรือนี้ไว้ หากมีใครเข้ามาใกล้ให้จับตัวไว้ให้หมด ขอรับ คนที่เหลือมาค้นหาทางนี้กับข้า หากพบเห็นใครที่น่าสงสัยอย่าปล่อยไปเด็ดขาด
เอ๊ะ
ต่อให้จับผิดตัวก็ดีกว่าปล่อยให้รอดไปได้ ขอรับ
ทหารกำลังตรวจค้นทั่วทั้งเมืองเพื่อจับกองทัพสันติภาพ เราทำได้เพียงหนีให้ตายสิ อืม บ้าชะมัด เราคิดว่าต่อให้เส้นทางที่เราเลือกจะเต็มไปด้วยขวากหนาม แต่พวกเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ดูท่าสถานการณ์จะรุนแรงกว่าที่คาดเอาไว้
คงรอถึงวันขอพรไม่ได้แล้ว ต้องลงมือก่อนแล้วพะเยะค่ะ
เราคิดว่าถึงแม้จะถูกความมืดเข้าปกคลุม แต่สุดท้าย พรุ่งนี้ที่สดใสจะยังคงรอเราอยู่
โง่เขลา มังกรที่มาจากครอบครัวชนชั้นต่ำอย่างพวกเจ้า สุดท้ายก็คู่ควรเพียง แต่เป็นฝ่ายถูกกระทำเท่านั้น เลิกดิ้นรนเสียเถอะ เสียแรงเปล่าๆนะ <laughs>
หากไม่มีทางสำเร็จได้ เช่นนั้นเราขอยอมตายซะดีกว่า อืม เออ อ้อ สิ่งที่ได้กลับมา กลับมีเพียงการสูญสลาย โชคชะตาทั้งหมด เอ๊ะ ได้ถูกจารึกไว้ก่อนแล้ว
ผู้ที่มีความสามารถอย่างแท้จริง มักจะนิ่งเงียบ เมื่อผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความเงียบงันอันยาวนานนี้ไป ผู้คนทั่วทั้งผืนแผ่นดินจะยอมสยบให้กับเจ้าเอง
กริ๊ง เหมือนดั่งแมลง เหมือนดั่งแมลงเม่า ที่บินเข้ากองเพลิง และจากไปอย่างไม่มีวันหวนคืน เอ๊ะ โดยที่ไม่มีผู้ใดที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตานี้ได้
รุ่งเช้าวันต่อมา วังหลวงรัฐเม่า เรือนซุ่ยเวย <laughs> ฮะ หลงเหมียน ในที่สุดเจ้าก็กลับมา เจ้าหายไปไหนมาทั้งคืน
เอ๊ะ เอ๊ะ เทียนอี้ <laughs>
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่าร้องไห้สิ ฉันสับสนงงไปหมดแล้วนะ
<laughs> ข้าผิดเอง ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเอง <laughs> กุ้ยเทียนเจาวางแผนชั่วร้าย เพื่อปราบปรามการจลาจลของกองทัพสันติภาพ พี่น้องชาวกองทัพสันติภาพหลายคนต้องสละชีพไปอย่างสูญเปล่า พี่อานเหยาเองก็ตายแล้วด้วย
เอ๊ะ เจ้ามีส่วนร่วมกับเรื่องเมื่อคืนด้วยเหรอ มีคนเห็นเจ้าหรือเปล่า
เอ๊ะ ไม่มี คนที่เห็นข้าต่างตายไปหมดแล้วล่ะ
อืม จากข้อมูลที่ข้าได้มา เหตุการณ์จลาจลครั้งนี้สร้างความเสียหายให้กับขุนพลมังกรรัฐเม่าเป็นอย่างมาก มีมังกรฆ่าตัวตายไปหลายตัว ตอนนี้เหลือขุนพลมังกรอยู่เพียงเจ็ดคู่เท่านั้น
เอ๊ะ ว่ายังไงนะ พวกนางเป็นเพื่อนของพี่อันเหยาเหรอ ถ้าหากข้าไม่ช่วยเรียกร้องการแต่งงานให้พี่อันเหยากับจี้ผิง ถ้าหากข้าไม่ได้มาที่รัฐเม่า ไม่ได้พบกับพวกเขา หรือแม้กระทั่งหากข้าไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ บางทีเรื่องทั้งหมดนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ข้าคือมังกรดำอัปมงคล ที่มีแต่จะนำพาหายนะมายังคนรอบข้างจริงๆด้วย ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเอง
ที่จริงข้าก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันนะ แต่แล้วก็มีคนบอกกับข้าว่า ดีร้ายเป็นลิขิตของสวรรค์ หาใช่เราเป็นผู้กำหนด แต่ชีวิตของเราเราเป็นคนกำหนดเอง หาใช่สวรรค์ไม่ ตอนนั้นข้าถึงได้เข้าใจว่าไม่มีใครไม่ควรเกิดมาบนโลกใบนี้หรอก จะโชคดีหรือโชคร้าย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำตัดสินของคนอื่น ตัวเราเองต่างหากที่เป็นคนตัดสิน ยิ่งไปกว่านั้นไม่มีปัญหาร้ายแรงใดที่จะสามารถแก้ไขได้โดยเวลาเพียงชั่วข้ามคืนหรอกนะ นี่เป็นสิ่งที่พวกเขาเลือกเอง และเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องจ่าย หากต้องการเปลี่ยนแปลงชะตากรรม นับว่าคุ้มค่าสำหรับพวกเขาแล้วล่ะ ไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอกนะ
แต่ว่าพี่อันเหยายอมใช้ความตายเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากการควบคุมของคู่พันธะมังกร ถึงขนาดเผาพลังมังกรจนหมดสิ้น จนกลายเป็นเถาวัลย์ที่เหี่ยวเฉา จี้ผิงเองก็สะเทือนใจเป็นอย่างมาก เรียกหาแต่ความตาย พวกเขาเพิ่งจะแต่งงานกันเองนะ ข้า เอ๊ะ
คุณค่าของชีวิตไม่ได้ถูกประเมินโดยอายุขัยเท่านั้น แม้เจ้าจะคิดว่าความรักของอันเหยาและจี้ผิงไม่ยาวนาน แต่ความจริงคืออันเหยาได้หยุดลงในช่วงเวลาที่พวกเขารักกันที่สุดตลอดกาลต่างหากล่ะ
นี่นะหรือความรัก ตอนนั้นหากข้าปลอบจี้ผิงเช่นนี้ได้ก็คงจะดี จี้ผิงฟังข้านะ หยุดเรียกร้องหาความตายได้แล้ว เจ้าจะตายไม่ได้ หากเจ้าตาย เจ้าไม่รู้สึกผิดที่พี่อันเหยาสละชีวิตเพื่อเจ้าเลยเหรอ
นั่นสินะ ข้าจะทำให้อาเหยาผิดหวังไม่ได้โดยเด็ดขาด
ใช่แล้ว เจ้าสัญญากับพี่อาเหยาแล้วนี่ ว่าจะยุติความเป็นทาสที่โหดร้ายของรัฐเมาให้ได้ สิ่งที่เจ้าควรทำที่สุดในตอนนี้ คือรวบรวมกำลังพลของกองทัพสันติภาพและสู้ต่อไป
แต่ว่าพวกเราทำทุกอย่างที่พวกเราจะทำได้แล้ว แต่ก็ยังพ่ายแพ้ บางทีเส้นทางนี้อาจเป็นทางตันตั้งแต่แรก
ไม่ ยังมีวิธีอยู่
อะไรนะ
เชียนอี้เคยบอกว่า มีขุนนางกำลังพยายามเกลี้ยกล่อมราชารัฐเมาให้ปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความเมตตา
มีคนกำลังพยายามทูลให้ราชารัฐเมาตระหนักถึงปัญหานี้ อย่างเช่นองค์หญิงและเหล่าขุนนางกลุ่มหนึ่งได้พยายามแก้ไขสถานการณ์อย่างสันติมาตลอด และข้าก็กำลังหาทางแก้ปัญหานี้อยู่ด้วยเช่นกัน ให้เบื้องบนมาช่วยเบื้องล่างอย่างนั้นหรือ หากทำให้ราชารัฐเมาเห็นธาตุแท้ของกุ้ยเทียนเจาได้ บางทีอาจจะเป็นไปได้
ใช่แล้วล่ะ เชียนอี้ ท่านช่วยจี้ผิงเถอะนะ
เจ้าจะให้ข้าช่วยจี้ผิงงั้นหรือ เขายังคิดจะก่อการปฏิวัติเหมือนเอาไข่ไปทุบหินต่ออีกหรือไง งี่เง่าสิ้นดี ยามนี้ขุนพลมังกรของรัฐเม่าลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว ต้องเป็นที่หมายตาของรัฐอื่นๆเป็นแน่ หากยังดึงดันที่จะก่อเรื่องต่อไป เจ้าอยากให้โศกนาฏกรรมเหมือนอย่างรัฐปาเกิดขึ้นอีกครั้งหรือ
เอ๊ะ ไม่ เชียนอี้ท่านฟังข้านะ มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด ก่อนหน้านี้ข้าเข้าใจผิด คิดว่าท่านอยากควบคุมข้า ข้าก็เลยพูดแรงเกินไป ข้าขอโทษนะ ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วล่ะ ท่านพูดถูก บางทีอาจมีวิธีอื่นอีกก็ได้ เพราะฉะนั้นข้าจะเชื่อฟัง ชื่อไม่ต้องพูดแล้ว ข้าเข้าใจแล้วล่ะ ให้มังกรเข้าใจความคิดของข้า เอ๊ะ ข้าจะนำความคิดของมังกรมาพิจารณา นี่มัน นี่คือดินแดนทะเลแห่งความคิดของพวกเรา และเป็นแหล่งกำเนิดของความรู้สึกนึกคิด ของมังกรและคู่พันธะด้วยกัน เอ๊ะ ลูกแก้วที่ส่องสว่างอยู่นี้คือเชียนอี้งั้นหรือ มันช่างเบาและดูเปราะบางราวกับจะแตกหักเมื่อสัมผัส เรารู้สึกได้อย่างชัดเจน ความรู้สึกในใจของเชียนอี้ตอนนี้เต็มไปด้วยคำขอโทษ เขากำลังสัญญาว่าต่อจากนี้ไปเขาจะไม่บังคับเราอีก หวังว่าจะได้รับความเชื่อใจจากเรา
จี้ผิงคิดจะทำอย่างไรต่อ
เมื่อวานหลังจากที่ช่วยเขาไว้ เขาบอกกับข้าว่า
ต้องทำให้ราชารัฐเม่าเห็นธาตุแท้ของกุ้ยเทียนเจาอย่างนั้นหรือ ความจริงแล้วเมื่อก่อนรัฐเม่าก็เคยมีราชาที่รักประชาชนดั่งลูกพระองค์หนึ่ง ใต้เท้าไป สิบห้าปีก่อนอิงชุน ใต้เท้าท่านกลับมาแล้วหรือขอรับ ฤดูร้อนปีนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้อุดมสมบูรณ์มาก บัญชีส่งส่วยวางอยู่ในห้องหนังสือของท่านแล้ว งั้นก็ดี ท่านผู้นั้นคือใต้เท้าไป อัครเสนาบดีกรมคลังที่ท่านพูดถึงบ่อยๆหรือขอรับ
ท่านพ่อ
ใช่แล้ว ใต้เท้าไปเป็นหัวหน้าขุนนางท้องถิ่นผู้ดูแลรับผิดชอบเรื่องที่ดินและส่วยของรัฐเม่า เขาเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตและเป็นที่เคารพรักของประชาชนมาโดยตลอด การได้มาเป็นบ่าวในจวนใต้เท้าไปถือเป็นโชคดีของข้าจริงๆ พ่อของจี้ผิง ยี่สิบหกปี จี้ผิง หกปี ไม่เพียงเท่านี้ ใต้เท้าไปยังเป็นผู้มีการศึกษาที่สุดในรัฐเม่าอีกด้วย ว่ากันว่าแม้แต่ราชารัฐเม่าองค์ปัจจุบันก็ยังเคยเป็นนักเรียนของเขา แม้จะเป็นครูใหญ่ของกษัตริย์ แต่เขายังคงถ่อมตน เขายังก่อตั้งสำนักส่งเสริมวิชาขึ้นในจวน สอนเด็กชาวบ้านให้รู้หนังสือ ช่างน่านับถือยิ่งนัก วันนี้พ่อพาเจ้ามาส่งเข้าสำนักส่งเสริมวิชา เจ้าต้องตั้งใจเรียนให้มากล่ะ การเคารพอาจารย์คือสิ่งสำคัญที่สุด ขอรับท่านพ่อ ทว่าสองปีหลังจากนั้น จู่ๆก็เกิดน้ำท่วมฉับพลัน หายนะ หยานชวน มังกรอิงหลงปรากฏกาย ทำลายทุกสิ่งจนหมดสิ้น ไร่นาบ้านเรือนของประชาชนพังทลาย ประชาชนพลัดจากที่อยู่ไปอย่างคนสิ้นเนื้อประดาตัว ผู้คนล้มตายจากความหิวโหยไปทั่วทุกที่ ทว่าทางราชสำนักกลับไม่ยินดีจะแบ่งเงินในท้องพระคลังมาบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน หากแต่ยิ่งกดขี่ข่มเหงผู้ลี้ภัยแทน เพื่อบรรเทาอุบัติภัยครั้งนี้ ใต้เท้าไปได้พยายามหาวิธีระดมทุนและเสบียงอาหารจากเหล่าชนชั้นสูง และพ่อค้าร่ำรวยอย่างลับๆ ถึงช่วยให้ชาวบ้านรอดชีวิตจากความอดอยากมาได้ ทว่าหลังจากนั้นไม่นาน